นี้จากกระบี่กลับมาที่หาดใหญ่บ้านเราสำหรับคนที่เป็นคอกาแฟพลาดไม่ได้สำหรับงานนี้นะครับคอกาแฟจากภาคใต้และทั่วประเทศครับร่วมงาน Thailand Coffee Hub สองพันยี่สิบสาม Hatyai งานกาแฟที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในภาคใต้ครับ เมื่อวานนี้นะครับก็เป็นวันแรกของการจัดงาน Thailand Coffee Hub สองพันยี่สิบสาม Hatyai งานกาแฟครั้งแรกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในภาคใต้ทำให้บริเวณลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งศูนย์การค้าเซ็นทรัลหาดใหญ่เนืองแน่นไปด้วยประชาชนและนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะคอกาแฟจากทั่วภาคใต้และทั่วประเทศครับที่เข้าเยี่ยมชมงานอย่างคึกคัก ในพิธีเปิดได้รับเกียรติจากนายเอกชัยเลิศวิบูลย์ลักษณ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานเปิดงานนะครับพร้อมด้วยคุณปรีดีปลัดดำรงกิจผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้าเซ็นทรัลหาดใหญ่และคุณณัฐรดาคุณวิวัฒนานนท์นายกสมาคมกาแฟพิเศษไทยและผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมครับ
ภายในงานนี้นะครับได้มีการรวบรวมเอากาแฟพิเศษแบรนด์ดังจากกรุงเทพมหานคร รวมทั้งร้านกาแฟ Specialty Coffee Cafe ทั่วประเทศ แล้วก็จากทั่วประเทศกว่าร้อยแบรนด์ดังมารวมไว้ในงานเดียว โดยมีนายธนวัฒน์แซ่หลินหนึ่งในผู้ประกอบการจากร้าน Kim Coffee Home Roaster และก็ยังเป็นผู้ปลูกกาแฟแล้วก็ประกอบกิจการโรงคั่วจากจังหวัดชุมพร อีกทั้งยังเป็นหนึ่งในแปดนักประเมินคุณภาพกาแฟโรบัสต้าของไทย ก็ได้กล่าวว่าปัจจุบันเนี่ยกาแฟโรบัสต้าของภาคใต้เป็นที่ยอมรับไปทั่วโลก ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้ก็จะเป็นโอกาสดีที่จะส่งเสริมการเติบโตทางด้านธุรกิจกาแฟในอนาคต อีกทั้งยังเป็นการการันตีคุณภาพกาแฟภาคใต้และประเทศไทย แล้วก็ยังทำให้ผู้ประกอบการกาแฟจากทั่วทุกพื้นที่ได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการทำธุรกิจกาแฟด้วย
ที่มีงานโชว์กาแฟแบบเนี้ยครับมันก็เหมือนให้ให้ ทั้งตัวเกษตรกรตัวร้านค้าเองได้ออกมาประชาสัมพันธ์ได้ออกมาค้าขาย ให้ผู้คนได้รู้จักเป็นที่รู้จักกันมากขึ้นนะครับ ก็คิดว่าค่อนข้างที่จะคาดหวังครับเพราะว่าคิดว่า ทางทางทางหาดใหญ่นะครับทางสงขลาคิดว่ามีผู้บริโภคกาแฟที่มากขึ้นแล้วก็มีกาแฟโรบัสต้าที่ดีด้วยก็เลยมองว่า เอาโรบัสต้าที่ชุมพรมานำเสนอทางนี้ดูบ้างให้เขาได้ได้ลองดูบ้างว่าโรบัสต้าชุมพรก็ต่างจากโรบัสต้าสงขลานะ อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ทำให้ทั้งชาวมาเลได้รู้จักโรบัสต้าไทยได้มากขึ้นครับ
ด้านนายจักรพันธ์อมรสมบูรณ์ศักดิ์ผู้จัดการฝ่ายการตลาดอาวุโสบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนกล่าวถึงสาเหตุที่เลือกการจัดงานดังกล่าวในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ว่าเนื่องจากอำเภอหาดใหญ่ครับเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของภาคใต้ตอนบนภาคใต้ตอนล่างรวมทั้งพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้และประเทศมาเลเซียประกอบกับในพื้นที่จังหวัดสงขลามีผู้ประกอบการร้านกาแฟที่มีศักยภาพดังนั้นงาน Thailand Coffee Hub ครั้งนี้นะครับที่บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนและสมาคมกาแฟพิเศษไทยร่วมกันจัดขึ้นนั้นนอกจากจะทำให้ผู้ที่ชื่นชอบดื่มกาแฟรู้สึกสนุกรู้สึกเกิดสุนทรีภาพและยังมีการสนับสนุนและส่งเสริมผู้ประกอบการธุรกิจกาแฟ ยกระดับเมล็ดกาแฟคุณภาพของไทยให้เป็นที่รู้จักสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรไทยอีกด้วยครับ
นอกจากนี้นะครับภายในงานก็ยังได้รวบรวมเอาคราฟต์โกโก้จากทั่วไทยส่งตรงจากแหล่งปลูกทั่วประเทศ พร้อมเต็มอิ่มไปกับโซนเบเกอรี่แล้วก็ขนมหวานจากร้านดังอีกมากมาย หากสนใจไปได้เลยนะครับ ไปเที่ยวชมงานกันได้ตั้งแต่บัดนี้ จนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ที่ลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัล Hatyai ครับ
จริงๆเรามองว่าหาดใหญ่เนี้ยนะครับเป็นจุด กลยุทธ์สมรภูมิที่อยู่ใจกลางของภาคใต้นะครับที่สามารถเชื่อมโยงภาคใต้ตอนบนนะครับและสามจังหวัดชายแดนภาคใต้รวมถึงกลุ่มคนมาเลเซียด้วยนะครับเราก็เลยเลือกที่นี่สองนะครับร้านกาแฟนะครับผู้ประกอบการกาแฟที่อยู่ในหาดใหญ่ที่อยู่ในสงขลาเนี่ยครับมีศักยภาพและมีอยู่เยอะมาก นะครับนี่คือเหตุผลที่เราเลือกที่เซ็นทรัลหาดใหญ่จัดงาน